ช่วง Design Tips by VC Fabric
Xin chào สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้ต๊อบอยู่ที่ร้านอาหารเวียดนามที่ชื่อว่า Madam T ในซอยสุขุมวิท 23 นี่เองนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับก็เป็นอย่างที่ลูกค้าหลาย ๆ คนบอกมาจริง ๆ ว่าร้านนี้นอกจากอาหารจะอร่อย แล้วก็มีบรรยากาศที่สวยงามแล้ว คุณติ๊กเจ้าของร้านนี่ก็น่ารักแล้วก็เป็นกันเองมาก ๆ ครับ พอต๊อบบอกว่าอยากจะไปเที่ยวที่เวียดนามเท่านั้นแหละ คุณติ๊กก็ให้คำแนะนำดี ๆ กับต๊อบหลายต่อหลายอย่างเลยครับ
จำไว้นะคะต๊อบถ้าไปเวียดนามนะคะ ถ้าจะไปจีบสาวเวียดนามนะคะ ต้องชมเขาว่าสวยมากๆนะคะ
ครับ
ให้พูดคำว่า đẹp lắm
นับหลังคำเดียวนี้เอาอยู่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณพี่ติ๊กมากๆครับพี่ติ๊กน่ารักมากๆเลยฮะสอนให้ตอมเนี่ยชมสาวเวียดนาม เผื่อว่าได้ไปเที่ยวเวียดนามกับพี่ติ๊กเมื่อไหร่เนี่ยจะได้เอาไปใช้ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องรบกวนอีกอย่างเนี่ยฮะให้พี่ติ๊กช่วยพาตอมเนี่ยชมร้านหน่อยได้ไหมครับ
ยินดีค่ะ Xin mời พี่ติ๊กเน้นแต่งร้านที่นี่เป็นสไตล์วินเทจเราก็พยายามแฝงกลิ่นอายของเวียดนามนะคะ โดยตกแต่งรูปภาพแล้วก็พวกโคมไฟหรือตุ๊กตาที่ซื้อมาจากเวียดนามนะคะ ใช้เฟอร์นิเจอร์ไม้สีขาวที่ดูสวยสะอาดตา และเพิ่มความหวานให้กับร้านด้วยลวดลายน่ารักน่ารักของหมอนอิงและผ้าบุเฟอร์นิเจอร์ โดยทางร้านเราเลือกใช้ของ VC Fabric เพราะมีลวดลายที่เรียบง่าย แต่ดูมีเอกลักษณ์ และมีโทนสีสดใสที่ง่ายต่อการนำมาตกแต่งร้านทำให้ภาพรวมของร้านดูอบอุ่นเป็นกันเอง เหมือนได้มาทานอาหารที่บ้านเพื่อนค่ะ
และนี่คืออีกหนึ่งคุณสมบัติของผ้าบุเฟอร์นิเจอร์จาก VC Fabric นะครับที่มีรูปแบบให้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นใครนะครับก็สามารถนำไปตกแต่งได้ตามสไตล์ของคุณเองจริง ๆ ครับ
ร่วมเปิดจินตนาการสู่โลกแห่งการตกแต่งโดย VC Fabric